เล่นขึ้นวงกลม
พวกเงยเร็วกว่าอ๋อขยับเลย
อะไร
อ่ะให้นะอ่ะเข้าไปลงมือเร็ว
ขยับเลยโดยตรง
อุ้ยอุ้ยอีอ้วน
อะไรอีเตี้ย
อ่ะอ่ะเข้าไปเร็วถ้าจะเล่นอ่ะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เล่น
อ่ะ เกมมีอยู่ว่าอ่ะฟังนะกติกา
ครูเล่นอะไรอ่ะครูเล่นอะไร
อ่ะถ้าจะเล่นนั่งนั่งลงครับ ถ้าจะเล่นนั่งลง
โอ้คนเล่นเยอะแล้วอ่ะนั่งลงอย่า
ก็ถามว่าเล่นอะไรครู
เล่นเล่นเกมครับ
อย่ากล้องมันอยู่ตรงนั้นน่ะ
ครูบอกหนู
ใช่
หมู
แล้วขวายต้องรู้นะ
กูบอก
เอาละนั่นก็ได้
นี่เห็นจิ๋มหรอก
ไม่เล่น
เรานั่งลงอ่ะอ่ะไม่เล่นใช่ไหมอ่ะครูจะให้ตัวเลขนะ ถ้าเกิดมันมีเลขสามฟังนะ ถ้าเกิดมันมีเลขสามอ่ะฟังครับเล่นเล่นไหม
ยิ้มจะบังที่กระโปรงมันบังอ่ะ
กระเป๋าตังค์ถ้าเกิดจะนะถ้าเกิดจะ
อย่า ไปเถอะ
อ่าเล่นอ่ะฟังนะ
ไป
ฟังนะ ฟังฟัง
ว่าวแล้วก็ไป
เลขสามเลขหกเลขเก้า
โอ้โห
ไหวไหว
ให้ปรบมือ
ไหว
โอ้
ไม่น่ะเขามา
ครูเกมนี้คือต้องเก่งคณิตใช่ไหม
ให้ปรบมือ หนึ่งหนึ่งรอบก็คือปรบมือหนึ่งครั้ง
อย่าเพิ่งกวน
คุยกับครูไม่
ถ้าเกิดรวมรอบสองก็ปรบสองครั้ง
ครูไม่คุย
อ๋อ
งงไหม
ยังไงอ่ะ
ปุ๊บแปะปุ๊บแปะปุ๊บแปะกินไอติม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกห้ามพูดนะ แต่ปรบมือเจ็ดแปดเก้า
อ๋อเพิ่มยังไงอ่ะ อ๋อเพิ่มไปทีละ
สองครั้ง
อ๋อ
สาม
สามรอบก็
อ๋ออย่างนี้อย่างผมอย่างเวฟหนึ่งสองผมไม่ตบสาม
ผมโดนแน่นอน ก็ตบทีนึง
อ่าใช่ใช่ถ้ามีเลขสามหกเก้าในนั้นอ่ะ
อ๋อ
ให้ให้ปรบมือตามวงอ่ะ
สามร้อยหกสิบเก้าเหรอ
หนึ่ง สอง
เริ่ม
อ่ะตอนอะไรเราหนึ่งไม่มีเลขสามอ่ะ เราพูดสิ
เออ
สองเอาเอาเอานี่ด้วย นี่ด้วยวิญญาณ
อ่ะเอออ่ะอ่ะเออ
สี่
อ่ะเราละเออ
เจ็ด
อ่าห้ามบอก อีกรอบหนึ่งสี่รอบสองละอ่ารอบสองสองรอบ
ฮะ
แล้วก็
สิบ ฮะ อ๋อ
ห้ามบอกห้ามบอก ถ้าสิบถ้าครูบอกว่าถ้ามีเลขสามหกเก้าให้ปรบมือไง
สิบ
อ่า
ไม่เล่น
อ่า ไม่มีสิบสองมีเลขสามไหม
ไม่
อ่าจบ
อ้าว
โง่
อ่ะ
เอาดิเรื่องหนึ่งใหม่ไหม
ตบไม่ต้องสิบสี่
สิบสี่อ่ะแน่แน่แน่เลยสิบสี่ละสิบห้ามีหกหกอ๋อ
สิบเจ็ดสิบแปด
อ่ะเริ่มเร็วแล้วนะ กี่ครั้ง กี่ครั้ง อ่ะ
อ๋อสามครั้ง
รอบที่สามแล้ว
สี่สี่ไม่ใช่เหรอ
อ่ะ เริ่มเร็วแล้ว
ยี่สิบสอง
ยี่สิบสาม
ฮะ ทำไมไม่ตอบอ่ะ
อ้าว ต่อไปกูจะชี้แล้วนะ
มันไม่มีเลขสอง
ต่อไปกูจะชี้ผลไม้ให้ให้เราตอบให้เยอะที่สุดห้ามซ้ำหนึ่งสองสาม
โอ้โห หนึ่ง
ฮะผลไม้ผลไม้
เอามาแล้วกล้วยส้มกล้วยส้มกล้วยหมา
อ่า หนึ่งครับ
เอาหุ่น
ลิ้นจี่
มะม่วง
เออส้มโอ
ส้ม
อาชีพบ้าง
พยาบาล
ตำรวจ
นักเล่นเกม
เออทำง
ทำนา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 อาชีพทำนา
ครับ อ่ะใครแพ้ให้ให้ทำน่ารักสามท่าอย่างนี้
โอ้โห
โอ้
อ่ะเร็วเร็วอ่ะเร็ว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 
ไอชิบหายแล้ว
อ่ะ หนึ่งสองสาม
อะไรอะ
ทำน่ารักสามท่าเราแพ้หนึ่งสองสามเอออ่ะต่อไปสัตว์บ้างสัตว์
ดูไปเลย
สัตว์
เสือ
แมว
ควาย
เลยล่ะ
หมา
สัตว์สี่ขา
ฮะสัตว์สีขาหมา
ควายแมว
หมู
อุลังอุตัง
งัวงัว
งัว
งัว
อะไร
งัว
งัว
วัวเขาบอกว่า
วัวอุ้ย
วัว
วัว
อะไรมันดัง
สัตว์อ่าหนึ่งขา
เออ อะไรอะ
หนึ่งขา
มันมีด้วยเหรอ
อะไรหนึ่งขา
อ่า
มันมีด้วยเหรอ
มันมีแต่สัตว์สองขา
ห้าขาสัตว์ห้าขา
ห้าขา
ห้าขา
ยี่อ๋อ
อ๋อมีเหรอ มีเกินด้วย
เออ
ตะขาบ
อ่ะสัตว์มากกว่าสองขา
สองขา
อะไรกันอ่ะ
อ่ะ
เกินสองขาเกินสองขา
ประยุทธ์ ได้
เว้ย
อ๋อไอ้ไอ้บอสบอส
เอาดิเปิดกล้องเลย
ไม่ได้เลย
ผู้ว่าคิดไม่อยู่นะได้ยินหมด
อ่ะ ต่อไป
ยุทธอะไรอ่ะ
อ่ะ
อ๋อ
สัตว์เลี้ยง
อ้าว
สัตว์เลี้ยง
สัตว์เลี้ยง
ต้องตอบเร็ว
ของคนของ
ตอบสัตว์เลี้ยงซ้ำๆกัน
ทันไหมอ่ะไม่ทัน เอาจะทำอย่างนี้ห้ารอบเออ เอาสัตว์เลี้ยง
แมว
หมา
เอ้ากำลังจะตอบหมา
เออ
เออเออไก่ไก่
ไก่อ่ะเอา
นกแก้ว
นก
พี่โดนเย็ดตูด
ควาย
อ่ะ
ปิโกโล
เออ
วัว
รถปองเหรอ
มาตอบให้โกโล
อะไรครับ อะไรเอ่ย รู้ไหม